เพื่อนๆอย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ เพื่อนๆที่รักนักสะสม เหรียญเก่า แบงก์เก่า รวมทั้งเพื่อนๆนักสะสมมือใหม่นะครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ ช่องครูโด่ง Coin อีกครั้ง สวัสดี เอฟ ซี แล้วก็ต้องขอขอบพระคุณ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ ให้เกียรติเข้ามารับชม หลายท่านส่งเหรียญเข้ามาจำหน่าย ก็ซื้อขายกันเป็นเรื่องปกตินะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็กำลังเดินทางมา จะถูกบ้างแพงบ้างเราก็พูดคุยกันเนาะ มันเป็นเรื่องปกตินะครับ ที่ครูโด่งอยากจะบอกว่า เพื่อนๆสมมติเพื่อนๆพี่ๆน้องเป็นพ่อค้า หรือแม่ค้าหรือว่าคนที่อยากขายเหรียญก็อยากขายให้ได้ราคาสูง ถูกไหม เหมือนกันครูโด่งเป็นคนซื้อครูโด่งก็อยากให้ราคามันถูก ถูกป่ะครับ มันเลยเป็นที่มาของคือเวลาส่งเหรียญเข้ามา เราก็มาพูดมาคุยกันก่อนถ้าครูโด่งเออเฮ้ย คือเราอยากได้แล้วเป็นเหรียญที่เราไม่มีเออแพงหน่อยเราก็ไม่ว่ากัน แต่ถ้าเกิดเหรียญนั้นเรามีแล้ว พอครูโด่งมีแล้วครูโด่งก็อยากได้ราคาถูกครูโด่งก็ต่อราคาไป ก็เป็นเรื่องปกติเนาะก็อยากให้ทำความเข้าใจนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆพี่น้องไม่อยากขายก็ไม่ว่ากันเหมือนกันนะครับ ของครูโด่งนี่ถ้าเออเฮ้ยมีแล้วเราไม่อยากไม่อยากซื้อ เพราะมันแพงไปอะไรไปก็เป็นเรื่องปกตินะครับ อยากให้มองเป็นเรื่องปกติทำความเข้าใจ เพราะว่าเพื่อนๆพี่น้องหลายคนไปซื้อเหรียญมา เมื่อสองปีสามปีที่แล้วไปซื้อเหรียญมาแล้วนำมาขายให้ครูโด่งโอ้โห ต้องยอมรับนะครับว่าปัจจุบันราคาลงมา พอครูโด่งต่อราคาไปโกรธกันเลย ผมได้มาเนี่ย พันสี่ ผมขายให้ครูโด่งพันสี่เท่าทุนทำไมครูโด่งไม่เอา โอ้โห ก็อ่ะไม่ว่ากันเนาะเหมือนจะบ่นไปเนาะอายุเยอะก็อย่าโกรธเคืองกันนะครับอ่ะเดี๋ยววกกลับเข้ามาเหรียญที่ครูโด่งรับซื้ออยู่นะครับเหรียญที่ครูโด่งมารับซื้อวันนี้เป็นเหรียญห้าสิบสตางค์ เหรียญห้าสิบสตางค์นะครับโดยเฉพาะปีสองพันห้าร้อย ยี่สิบสาม วันนี้ไม่ได้มาพูดถึงปีสองพันห้าร้อยยี่สิบนะครับเน้นย้ำเลย วันนี้มารับซื้อปีสองพันห้าร้อยยี่สิบสามเดี๋ยวครูโด่งจะทิ้งข้อมูลเอาไว้ให้ด้านหลังนะครับ เอาไว้ให้ด้านหลังเดี๋ยวลองเข้ามาดูเหรียญ ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม เป็นเหรียญห้าสิบสตางค์นะครับ เนี่ยบางคนก็เรียกเหรียญรวงข้าว แต่ว่าเป็นช่อชัยพฤกษ์ก็แล้วแต่นะครับ แล้วแต่คนจะเรียกก็ถือว่าทำความเข้าใจกัน มาดูเลยนะครับ เหรียญที่ครูโด่งมาประกาศรับซื้อ ไม่ให้เป็นการเสียเวลาสำหรับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ มาดูเลย นี่ นี่คือเหรียญปกตินะ นี่ เดี๋ยวมาดูเหรียญที่ไม่ปกติ นี่ครับผม เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ นี่เป็นเหรียญที่ไม่ปกติ เห็นไหม หรือว่าเห็นไม่ค่อยชัด อ่ะ ไม่ว่ากัน นี่เลย จริงๆก็ไม่ค่อยอยากแกะนะครับ เพราะว่าเหรียญนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเหรียญที่หายาก แล้วก็ครูโด่งก็พยายามที่จะไม่อยากจับมากนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดจับมาก โอ้โห นี่นี่นี่หลุดแล้ว หลุดแล้ว นี่ นี่ครับผม นี่ นี่ นี่เป็นเหรียญเขาเรียกว่าเหรียญปั๊มซ้ำปั๊มซ้อน เห็นไหมครับ นี่เป็นเหรียญปั๊มซ้ำปั๊มซ้อน พอดีพี่ท่านหนึ่ง จริงๆท่านเก็บเหรียญเอาไว้เยอะมาก ของครูโด่งก็ไปเหมามาครับ ท่านเก็บเหรียญแบบนี้เอาไว้ แล้วเก็บเอาไว้อย่างดีด้วยเห็นไหม นี่เป็นเหรียญปั๊มซ้ำปั๊มซ้อน ส่วนที่เป็นเหรียญปกติ เห็นไหม ดูความแตกต่างกัน อันนี้โดนเหงื่อมากอะไรมากก็เลยออกมาแบบนี้นะครับ ส่วนเหรียญนี้เป็นเหรียญที่แทบจะไม่โดนความชื้น ก็เลยออกมาแนวนี้ลักษณะนี้ใครมีทักทายเข้ามานะครับ จะขออนุญาตปิดก่อนเนาะ เดี๋ยวจะพลิกให้ดูด้านหลัง นี่ครับผม นี่เหรียญปั๊มซ้ำปั๊มซ้อนนี่ครับผม นี่เห็นไหม นี่ นี่ครับผม ปั๊มซ้ำปั๊มซ้อนนะ นี่ครับผม ลองลองดูนะครับ ใครมีแบบนี้ครูโด่งก็รับซื้อจะถูกบ้างแพงบ้าง ก็มาพูดมาคุยกันนะครับ ปั๊มซ้ำปั๊มซ้อนเห็นไหมนี่เหรียญห้าสิบสตางค์ นี่นำมาให้ดูของจริงให้ดูนะครับ ว่าเออเฮ้ยเราประกาศจริง เราก็รับซื้อจริง อ่ะ คลิปนี้ อี พี นี้มีสั้นๆนะครับ นี่ไม่ต้องห่วงเลย นี่นำมาให้โชว์นะครับ สวัสดีขอบคุณครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้ครูโด่ง Coin ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
I'm going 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 crazy. I'm going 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 crazy. 무뎌져 버린 내 가슴이 뛰어. I'm going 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 crazy. Yeah.